สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสาน คนเก่าคนเดิมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ ว่ามื้อนี้สาวอีสานส่งเสื้อให้จังหวัดใดแน่เนาะค่ะเนาะ ก็มีจังหวัดสงขลาค่ะ มื้อนี้กับจังหวัดตาก ลูกค้าจังหวัดสงขลารอรับเลยนะคะ แล้วก็จังหวัดตากค่ะ มีโอนเลย แล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ไปเบิ่งเนาะค่ะว่ารายละเอียดมีหยังแหน่ เพิ่นสั่งหยังมาแหน่ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
นะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยงามค่ะ จัดชุดลงลังค่ะ อันนี้ปลายทางสงขลานะคะ เสื้อกั๊กพร้อมหมวกค่ะ เสื้อกั๊กสามชุดนะคะ หมวกสามใบ แล้วก็เป็นอาร์มตีนตุ๊กแกนะคะ อันนี้หนึ่งชุด แล้วก็หมวกหนึ่งใบค่ะ ส่วนอันนี้ก็คืออภินันทนาการจากทางร้านแถมให้ลูกค้าค่ะ แมสผ้าค่ะ แมสผ้าเนาะ อันนี้ปลายทางสงขลาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิจัดส่งให้ลูกค้าค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ลูกค้าที่น่าฮัก กำลังสิจัดส่งให้เด้อจ้ะเด้อ ร้อนๆ จากเตาเลยนะคะ ร้อนๆ จากเตาเลย สีน้ำเงินค่ะ เสื้อ อสม. อันนี้ปลายทางที่ไหนคะ ตากใช่ไหม
ตากค่ะ
ไปทางตากค่ะ
ท่าสองยาง
ท่าสองยางนะคะ วันนี้ก็จะมีเสื้อกั๊กด้วยค่ะ เสื้อกั๊กพร้อมหมวกนะคะ หมวกหนึ่งใบค่ะ ส่วนอันนี้แถมเหมือนเดิมค่ะ แมสแถม <laughs> ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ แถมแมสให้ลูกค้าจนกว่าแมสเราจะหมดนะคะ วันนี้ก็จะมีสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ไซส์ XL นะคะ ไซส์ XL หน้าอก 46 ค่ะ เดี๋ยวจะมีปักหลังด้วย เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนะคะ ตอนนี้ร้อนๆ จากเตาเลยค่ะ กำลังปักอยู่ค่ะ เราจะส่งบ่าย รอบบ่ายนี้นะคะ ไม่เกินบ่าย 2 ค่ะ ไปทางจังหวัดตากนะคะ วันนี้เบาๆ ค่ะ เบาๆ สองกล่อง สองลังก่อน ปลายทางสงขลาค่ะ อันนี้สงขลา อันนี้ตากนะคะ วันนี้กำลังรออีกตัวนึงค่ะ ปักข้างหลังอยู่นะคะ กำลังปักข้างหลังให้ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างหลังสีน้ำเงินจะสวยขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ อันนี้สีน้ำเงินค่ะ ข้างหลังก็จะปักนี่นะคะ พื้นสีน้ำเงิน คอเสื้อก็จะแลบแดงขาวนะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยงามค่ะ สีน้ำเงินสวยมากเลย เวลาซักก็ถนอมนะคะ ไม่ต้องซักหนักค่ะ ซักเบานะคะ ถนอมผ้า จะได้คงทนค่ะ คลิปนี้ก็สิไปส่งแล้วค่ะบ่ายนี้เนาะส่งงานวันต่อวันค่ะ วันละกล่องสองกล่องเราก็ส่งนะคะ เพราะว่าต้องทยอยส่งให้ลูกค้าทุกวันค่ะ รับออเดอร์ทุกวันเนาะ คลิปนี้ก็สิมารีวิวให้เบิ่งเนี่ยค่ะ สิขอตัวลาไปก่อนเด้สิไปส่งของแล้วค่ะ ปลายทางสงขลานะคะ รอรับเลยกับจังหวัดตากค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่สอบถามและติดต่อเข้ามาสั่งออเดอร์เข้ามาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ